สวัสดีครับพายไมจิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่อุดมสุขนะครับ เนี่ยครับผมอัปเดตนะครับ ผมก็ทำการ ถอดตีนกลางแล้วนะครับผม นี่ครับรถเครนยกใส่รถเทรลเลอร์ไว้เรียบร้อย เทรลเลอร์นี้ก็รอเครื่องไฟนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็รอนะครับรอ รอ roll bed มาถอยเสียบนะครับ เดี๋ยวผมก็ยกตัวลอยขึ้นนะครับยกตัวสูงขึ้นแล้วก็ roll bed เสียบไปนะครับแล้วก็วางตัวลงครับ ใส่พื้น roll bed นะครับแล้วก็ถอด ถอดตีนข้างนี่นะครับผม แล้วก็ยกออกยกออกนะครับ ก็ เอาวางบนพื้นเทรลเลอร์นี่ครับ เนี่ยรออยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอแต่ roll bed อย่างเดียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับขั้นตอน รอนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีโชคดีครับ